สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องกองายเปิดสู่สุนทรมึงเรากองไยเสกแล้วแต่กันยังดีจนรับก้าสู่ซองลูกบอลสอดใส่สแนลก่อนยึนวัดกะฝากคนไล์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเยขอบคุณขอบคุณเนาะขอบอกขอบใจปฏิกรรมมาบังมาส้มามาติดตาม่องป่าสอดใส่ไม่นี้ป่าสอดใส่กะพาะพี่น้องมาเบิ่งมาส้มพระเจ้ามาโหดมาส่งน้ำมาส่งน้ำ อ่าโคดทรงน้ำพุทธุลูกจิวาเป็นประเพณีเนาะประเพณีของประจำปีปีใหม่ปีใหม่เป็นประเพณีเลยกระเจ้าลงมาโคดทรงน้ำอ่าปุตตุลูกเนาะวาสอไซเลยได้มีโอกาสจิวามาถ่ายปีน้องเด็กเป็นไิส้มเป็นกาใส่ไข่ี่ว่าแสงสีเนาะหลากหลายเนาะมีสีสัน สวยสดงดงามเนาะประดับประดาตกแต่งให้จกให้งามไปเนาะอันนี้คือเป็นวัดอะเซกมันเนมะืองวัดเซกมันเนมะืองกาแสดงว่าจบงามเนาะเป็นประดับประดาไปเนาะสวยสดงดงามหลายว่าปีหนึ่งมีเจ้าหนึ่งเนาะไปเนานะเนาะบุญประเพณี้ปีใหม่ล่าปีใหม่สกุลมรไทยเบินนะ่งเนาะอ่ามี ตุลาสาปุตนะมาโคตส่งรือว่าไต้ไทูบูซ่าบอตะนาตะนมีเ็มีสซีสันหลากหลายมีป็นบอเชียงซี่บอเส,สียง,งซูเออ่ะกะเจ้ากำลังมามาที่ว่าไต้เทียนบูซ่าฟุตโลกขึ้นมีหลากหลายน้าได้นะเป็ดประดับประดา ดีสีสันตนัวงดงามใส่งามลายเกงามว่าปีใหม่นาะปีใหม่เป็นกะพระ้าวปราด้าตอนทับเอาตนยันยมม้มเลยมาใส่ใทูตเตียน,นเลยม,มาถ่ายในพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนะประเภทนี้ทั้งทางลาวทางไทยนี่ก็ สีข่ข้ายคือกัรนอตพี่น้นนนองนอตี่ไม่กับเป็นการเดือดงน้ำทตลูกอ่าวดสงน้ำทตลูกแลก้วก็ดสงตามข้างเนะงาะสงูเถาปูแก่ตามคะเนี่เป็นอะรผิด้องทางเล่าหรือว่าพีนพนนนนพ่นองนาทางทางข่ก็คือกนรนาะพี่น้อมีวาสัย์ใจกันเลยสัตยที่พี่น้องเป็นเนเป็ส้มพี่นอง ถายเบิ่มพี่น่อแย่เบิ่มไปส้มกันนะายเบิ่มสวยเดมาง้ามเลยนะบัดนี้ไปเบิ่มส้มข้างนอกเบิมไปส้มข้างนอกก็จะริ่มไดมเตาแบนี้เบิ่มพนสิีลายัเส่อ ลายสุดาเนาะลอะแตบางสุมกันมาส่งน้ำกะลูกเห็นทีหินขนาดเนาะเกลี่ยมาขายมานี่ครับอเคขายเกี่ยเกลยเกลียเล่มอก็นเี้ยเก่เ่เ่ย่าเี่ไก่เกลก่เล่มเก่เี่ยเี่ย้องขายเครื่องเนาะ กะเลมกะเลมดนเกาีจก่าเยี่ะอกระเลมโดนเกาเด้อพี่น้องไม่หมดกินเลยเปง้างอะไรหไดซินก็อยาห้องอย่างไห้ได้แล้วเป็นยังไงีีโดนเการอะ้หรอละพันสองพัน เอาหาพันจ้ะาหาพันอะไรสัไหติดเือยมบุเนือยิมยก็มีเด้เอามาหาัน้นเล็กหน่อยมานนาพอคนมาลายเ้ยมาใส่เทียน บูซาภระอยู um. no, 5, ่นอกก็มีไหมเตาเนาะเปื่อยไว้เนาะอยู่ในมีกระลำกระแลมเตาเปื่อยไหวเราจะโอนให้ด้วยหาพันตัวยังบ่ เออมาคุณเบิงเนค่าเกาเจ้าเดิมคินดอกน้นเลยเด้อเนค่าเนค่าคนงามรับสนุนเพิ่เด้อเจ้าเกาดูอะวงเวียนกินไว้ไหมแล้วมันอูป้วยใช่แล้วมาสีดาด้วยนะคู่มือใบ้ เอาเพื่อไหว้แล้วกว็แล้วต่เก่าลมจัดลมจัดสี่แหละคือหาพันธุ์นี่ผมเงินแบบเป็นวัชิโอนจอบว้าจอบคือหาพันธุ์ขี้นอมาแวยได้เนาะไม่ฆ่าพุชชนทับตลอดอีกได้โปรโมทครับขนาดเนาะ นี่เป็นก๊หมักเห้าเดือยใบนะโฉกปรมาณเล่าด้วยโฉกปรมาณมัน ทุ่ไหน่าว้อ๊ยซายาต่าวโอ๊ยนี่อาาเเออเงินไปให้ค่าก็แล้กันาภาษีนเก็แล้วะ

มไม,ม่าเก่า,กาไม่าใหม้มา,าขาดไม่าเก่าตาัวฮะไอ้ช้างพูดไปหาแม่จังะแบบขายดีเล็กน้อยฮต้นขม่าบุกขา เดินจะลงมาเิรมาฮะ่ายเบิร์นเนอพี่น้องว่าเป็นงานจะปีน้อปีใหม่เจ้ามาลงมเตาไายเบิร์นสูปมาล่าเน ไปโซกันตือี่น้องใครไปโซกไปตือดินไมเตาโซกปมาเล่าไดล้ลงเตท์นนามา <c oughs> เอาปเอาสปเอเอาเอาป เป็นนกเต่าเป็น้กนิรายลายวงตัวเป็นงานที่ใหม้เจ้ากรลงตัวใหม่เต่าการลุ่มเดิมลุ่มดำหุบศัพ็ด

เป็นงานประจำปีหรือว่าประเภทนี้เนาะงานปีใหม่จะมีการติดธนธรรมได้่เหเบริกาอวงนั้นมีสามลงสามวงวง,งนี้ก็ ลายเดิเด<จ>ินละวงเลือกปิ mm ่นเนาะมงใดก็ได้หลายวงก็เดาลงมาเป็นงานประเทศนี้ที่ใหม่นี่คือวัดที่เราลงไปตรงน้ำพุสโลกแรกของมาลิสบักเซาเนาะเสียงโซกันต่อ จะลงลงลงเบื้องเกี่ยวมันสแกนเลยหรือเนาะใส่สแกนเลย

สำหรับคิปนี้ก็ตามประมาณนีซำบุกสำหรับทปนี้ก็จบสำหรับีนี้ก็เด้อพี่น้องโบกใจเนาะคดใดน้องเบิงเข้ามาส่งกับฝากอะไรก็แทรกกติดตามมเด้อพี่น้อ ก็เป็นกำังใจในการอิกิบเนาะตัวกิไว้สนิทก็